ลูกปูนเนี่ยเราทำรอไว้ได้เลย ผมเวลาผมทำเนี่ยผมทำง่ายๆผมก็ตัดท่อ พี วี ซี อ่ะหนากลมๆมันกลมๆอ่ะตัดเป็นแท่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 นเอาเศษมาตัดนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เวลารถปูนมาแล้วต้องทำลูกปูนนะคะ
ครับ
แปลว่าเราต้องทำหลุมเอาไว้หล่อหรือต้องทำแบบเอาไว้หรือยังไงที่ว่าเป็นเป็น slender
ลูกลูกปูนเนี่ยเราทำรอไว้ได้เลย ผมเวลาผมทำเนี่ยผมทำง่ายๆผมก็ตัดท่อ พี วี ซี อ่ะหนากลมๆมันกลมๆอ่ะตัดเป็นแท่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 นเอาเศษมาตัดนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดขนาดสักนิ้วครึ่งสองนิ้วอ่ะแล้วก็วางที่พื้นเอาคอนกรีตใส่ข้างบนแล้วลวดจิ้มเข้าไปก็ได้เป็นลูกปูนแล้ว
ไม่ใช่ลูกปูนหล่อเข้าไปเนี่ยแต่ลูกปูนที่ว่าเป็นไซส์หน้าตัดสามสิบเซนหรือว่า cube อะค่ะตรง
ลูกปูนไว้ test ครับที่เขาหมายถึง
cube
ก็เวลาเราเททุกครั้งเขาจะมี คิว ซี มาเพื่อให้ test เพื่อมาเก็บตัวอย่างลูกปูน
เขาหมายถึง test strength อาจารย์
ใช่ครับคือคืออย่างนี้ลูกปูนที่ใส่เพื่อกันร้าวกันเหล็กโดนแบบเนี่ยกับลูกปูนที่เก็บไป test เนี่ยมันคนละเรื่องกันลูกปูนที่เก็บไป test เนี่ยถ้าเป็นบริษัทที่มี consult นะผู้คุมงานเขาจะ request เลยอ้าววันนี้สุ่ม test ตรงนี้นะพอรถปูนมาปุ๊บก็ก็หมุนเทเช็ค slump เสร็จก็มาใส่ลูกปูนก่อนตัวอย่างแปะวันที่รอ test เจ็ดวันสิบสี่วันยี่สิบแปดวัน
แต่ลูกใหญ่ใช่ไหมคะสิบห้าเซนคูณสิบห้าเซนใช่ไหม
เรื่องลูกใหญ่อยู่แล้วนะครับเวลา test มีสองแบบคือ cube เป็นลูกบาศก์ cube ก็คือ สิบห้าคูณสิบห้า กับ slender ก็คือทรงกระบอกการ test แบบ cube กับ slender เนี่ยให้ค่าต่างกัน slender จะให้ค่ามากกว่าอยู่หนึ่ง step ที่เขาพูดบอกว่าสองหนึ่งศูนย์ cube ก็คือหนึ่งแปดศูนย์ slender มันจะเทียบเท่าขั้นมาอย่างประมาณนี้ไอ้นี่มันยากแล้วต้องต้องอยู่อยู่ในสายวิศวะจะเข้าใจถ้าคนอื่นฟังจะงงๆอย่างเงี้ยแต่ให้รู้ว่านั่นคือเป็น test ค่าคอนกรีตว่าคอนกรีตที่เราสั่งมาซื้อได้ตามสเปคไหม